หลังจากที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนถึงการเตรียมตอบโต้อย่างรุนแรงต่อการฝึกซ้อมรบร่วมของสหรัฐเกาหลีใต้ ซึ่งถือว่าเป็นการรุกรานโดยคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือประกาศเตรียมพร้อมโจมตีด้วยนิวเคลียร์ทุกเมื่อ คำพูดของคิมมีขึ้นในขณะที่เกาหลีเหนือทำการทดสอบขีปนาวุธ ซึ่งเกาหลีเหนือกล่าวว่าทำไปเพื่อส่งคำเตือนอย่างแข็งกร้าวและเพื่อป้องปรามสงครามรวมทั้งฝึกความสามารถในการโจมตีตอบโต้ทางนิวเคลียร์โดยทำการฝึกซ้อมยิงขีปนาวุธที่ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์จำลองที่บินได้ไกล แปดร้อย กิโลเมตร ก่อนพุ่งชนเป้าหมายที่ระดับความสูง แปดร้อย เมตร ภายใต้สถานการณ์การถูกโจมตีด้วยนิวเคลียร์ยุทธวิธี ล่าสุดเซาท์โคเรียเปิดเผยว่าผลสำรวจความเห็นชาวเกาหลีใต้พบว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้เกาหลีใต้พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่อใช้ต้านทานภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์จากเกาหลีเหนือก่อนหน้าที่ผู้นำเกาหลีใต้จะเดินทางเยือนสหรัฐ สำนักสำรวจเรียลมิเตอร์สอบถามความเห็นชาวเกาหลีใต้วัยผู้ใหญ่จำนวน หนึ่งพันแปด คนเมื่อสัปดาห์ก่อน ผู้ตอบ ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้เกาหลีใต้ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ด้วยตัวเอง และเห็นว่าควรต้องหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นหารือในโอกาสที่ประธานาธิบดียุนซอกยอนจะเดินทางไปประชุมสุดยอดกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐในวันนี้ขณะที่ผู้ตอบ สี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คัดค้านการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ขณะที่ข้อถามถึงเหตุผลที่สนับสนุนให้เกาหลีใต้พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ผู้ตอบ สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ชี้ว่าเกาหลีใต้ควรต้องเตรียมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์จากเกาหลีเหนือ และต่อข้อถามถึงเหตุผลที่คัดค้านการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ผู้ตอบ สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ชี้ว่าจะทำให้เกาหลีใต้ถูกนานาชาติคว่ำบาตร ประธานาธิบดียุนจะเยือนสหรัฐในฐานะประมุขของรัฐเป็นเวลา หก วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เนื่องในวาระครบ เจ็ดสิบ ปีที่สองประเทศเป็นพันธมิตรกัน คาดว่าประเด็นภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ จะเป็นหัวข้อหลักของการสนทนากับผู้นำสหรัฐที่ทำเนียบขาวในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หลังจากพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ยุนจะกล่าวปราศัยต่อที่ประชุมร่วมของรัฐสภาสหรัฐ ก่อนที่จะรับประทานอาหารกลางวันกับรองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริส และแอนโทนีบลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศ จากนั้นเขาจะเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เปิดเผยเพื่อรับฟังการบรรยายสรุปจากผู้นำกองทัพของสหรัฐ และในวันเดียวกันนี้ผู้นำเกาหลีใต้จะออกเดินทางต่อไปยังเมืองบอสตัน เพื่อพบหารือกับนักวิชาการที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ หรือ เอ็ม ไอ ที ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ซึ่งเขามีกำหนดจะกล่าวปราศรัยที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้วย และจะออกเดินทางกลับกรุงโซลในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store